มีแฟนใหม่ไปแล้ว แต่ทำไมยังคิดถึงแฟนเก่าอยู่ มันหมายความว่ายังไงนะ อันนี้เป็นเคสกรณีศึกษาของหลาย ๆ คู่ที่ประสบปัญหาว่าเมื่อมีแฟนใหม่ไปแล้ว แต่ทำไมยังคิดถึงแฟนเก่าอยู่ คือการที่เราไปติดหนี้จิตใต้สำนึกของแฟนเก่า มันหมายถึงว่าเรายังมีความคิดที่เคยวาดฝันที่จะมีครอบครัวด้วยกัน มีลูกด้วยกัน มีบ้านด้วยกัน มีรถด้วยกัน จะไปเที่ยวตรงนั้นตรงนี้ด้วยกัน มีภาพความฝันที่ด้วยกัน แต่ด้วยสาเหตุอะไรก็ตาม มันทำให้ต้องเลิกรากันไป ความคิดความฝันการวาดฝันนี้มันยังมีอยู่ มันก็เลยทำให้เราเองไปคิดถึงแฟนเก่า แล้วเราจะแก้ยังไงล่ะ ข้อนี้ก็คือการที่เราจะต้องใส่ข้อมูล ความฝันวาดฝันอันใหม่ของเราหรือกับแฟนใหม่ของเรา คือวาดฝันว่าเราจะทำอะ